ปอดพี่น้องผม <laughs> เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่พี่น้องเอ้ย โอ้ยดอกสวยๆเลย เอาปิดแฟลช ปอด พี่น้อง สามดอกนี่ครับผม คุณ ดอกหนึ่งนั่นดอกหนึ่ง เฮ้ยสุดยอดแล้วครับ ได้การ อันนี้ได้มาบางหันนะครับพี่น้อง นึกว่ามันสิบ่มีเห็ดเกิดนะครับ ก็เลยกินแรงแล้วก็เลยมาเลาะเบิง ได้เสย ได้เสย โอ้ยสาม นี่ โอ้ยกำลังตูมงามๆเลย โอ้ย สุดยอดแล้ว สุดยอดแล้วนี่ สี่ดอกเลยครับผม โอ้ย ได้กัน ได้กันแล้วครับโอ้ย โอ้ยนี่เทา ตัวนี้เทาแล้ว อาจจะได้เป็นเชื้อต่อไปนะครับ เอา มาลุ้นกันพี่น้องผม สุขสำบายดีพี่น้องถือโอกาสทักทายพี่น้องป้องปายพี่น้องที่รัก ในการหาอยู่หากินนะครับมื้อนี้ พาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่งเห็ดไต่เห็ด ยามตอนกลางคืนนะครับพี่น้องโอ้ได้มาแล้ว สี่ดอกแล้วเด้อพี่น้องเลยนี่ เอา มันคือแจ้งแท้ ได้มาสี่ดอกนะครับเห็ดไข่ เห็ดไข่ขาวนะครับพี่น้อง นี่ครับผม อ๋อมันคือขาวแท้วะ กล่องคือว่าสดใสเด็กพี่น้อง เอา ไปลุ้นไปเบิ่งกันตัวนะครับผม ว่ามันสิมัน หน่อยมันหลายซ้ำใด ตอนนี้ได้มาห้อมพ่อเจ้าแล้วนะครับ สี่ดอกแล้วพี่น้อง แนมไปไกลๆน่าจะใช่ ปาด โอ้ย แม่นอีหลีครับผมพูดอะ เธอเลอเลย ปาดเอา วางอันนี้ไว้ก่อน อันสี่ดอก โอ้ยสวย ปาดปาดปาด เงาใหญ่เลยครับผม เบิ้ง ปุ้ย ปาดทูขึ้นมันบานดอกนี่สิบ่มักเป็นกระด้งติพี่น้อง แตกต่างกันคักกับหม้อนี่ โอ้ยขนาดนี้ว่าใหญ่แล้ว เจอนี่ใหญ่กว่าครับ โอ้ยกำดี โอ้โหสุดยอด สุดยอดแล้วสุดยอดแล้ว เอาไป อึ๊บ อุ้ยล้นแล้วพี่น้อง ล้นกำมือแล้ว โพดแล้วโพดแล้ว นาซีเมนครับผม นี่เจออีกแล้ว โอ้ยดอกนึง เห็ดไข่เหลืองครับผม นี่ สวยงามเลย ดอกเขียวๆเลยครับผม ใส่เอาส่วนน้องเจ้ามาเบิ่งกันนะ เฮ้
แม่นเบิดเลย
เยี่ยวว่า อันนี้มันมีแต่ส่วนของข่อยดินี่
อ่ะมันคือบ่อยู่นำเจ้าคันส่วนของเจ้า
โอ้ ยเจ้าคือขี้กะลอยแท้วะ
อ๋อก็แม่นตัวละ สัญญาณคือคุณละค่ะ
ได้แต่จานวู เขาขี้กะลอย ถือว่า พ่อได้อยู่ได้กินครับผมเอา ฝากพี่ต้นน้องไว้ซ้ำนี่แหละจังพบจังพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง เลาะวัง ข้าวหนึ่งนี่แหละ เมื่อยแล้วขันยังเฮ็ดอยากกังเว้นกับเมียแล้วครับผมเอาจังพบจังพอกันไหม นะครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่แหละสวัสดีครับผม